ค่ะ ชื่อตุ๊กนะคะ วันนี้ก็มาที่ DRK Clinic ก็จะมาเสริมจมูกอะค่ะ เพราะว่าอยากสวย แล้วก็ที่มาเสริมที่นี่เพราะว่า มีเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เขารู้จัก เขาเคยทำที่นี่แล้ว เห็นผลที่แบบรีวิวขึ้นมาแล้วมันสวย โอเค เป็นธรรมชาติ ก็เลยอยากมาทำให้มันเสริมให้ตัวเองดูดีขึ้น ก็เลยเลือกที่นี่ แล้วก็ได้ยินชื่อเสียงของคุณหมอว่าทำโอเค แล้วก็เป็นธรรมชาติมากค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่า ถ้าทำเสร็จแล้วผลออกมาจะเป็นยังไง จะสวยขึ้นไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
It's getting late. I'm making my way over to my favorite place. I gotta get my body moving, shake the stress away. I wasn't looking for nobody when you looked my way. Possible candidate. Who knew that you'd be up in here looking like you do? You're making staying over here impossible. Baby, I must say your aura is.
ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพูดไม่ค่อยถนัดนิดนึงเพราะปากมันชาๆ ก็โอเค ชอบตรงนี้คุณหมอทำไม่เจ็บเลย แล้วก็มือเบามาก ตอนนี้ก็ทุกคนจะเห็นว่า จะเป็นแบบนี้นะคะ รอดูผลตอนต่อไปว่าจะสวยกว่านี้ไหม เดี๋ยวคอยดูนะคะ บ๊ายบาย